ไวๆนี้แหละ เนี่ยเราไปเจอพระอาจารย์
ค่ะ
พระอาจารย์องค์หนึ่ง มีชื่อเสียงระดับประเทศที่สนามบิน ซึ่งเราไม่ได้รู้ว่า ไม่ได้แยกอ่ะอาจารย์ เราก็วิ่งกู่เข้าไปกราบ
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็ถวายตังไปตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นคือทั้งกระเป๋าแม้แต่ใหม่ เราไม่ได้พกตังค์ อ่า เราก็เลยขอโอกาสถวายตังค์ได้ไหมคะ อ่า ท่านก็บอกได้ได้ อ่า ท่านก็มีคนรับ อ่า เดี๋ยวจะเอาไปเข้ามูลนิธินั่นนู่นนี่ อ่ะ แล้วเปรี้ยวก็ถามว่า เอ้า เราก็ทำประมาณว่า ต้องทำบุญเหรอ ต้อง มันใส่คำถามว่าประมาณเดียววะ แบบ
บ่ได้จ้ะ
แบบทำไมเราต้องทำ เราแค่กราบเฉยๆ ไม่รู้ เห็นแล้วมันอยากให้เฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้หมดด้วย
ค่ะ
<laughs> ให้หมดนะตอนนั้นอ่ะเออ
ค่ะ
ตอนนั้นมี มีตอนแรกถวายไปห้าพันมั้ง เพราะเอากับใหม่ตัวเองไม่ได้พกเงินเออ
ค่ะ
แต่พอใหม่มี มีแหนบ มี
เนี่ย
มีแหนบ
มีเงินที่เป็นปึกเป็นปึก
เป็น
เป็นแหนบ
เป็นแบงค์ร้อย
เป็นเป็นเป็นแบงค์ร้อยอ่า
เออ
ก็เลยถวายท่านไปอีกหมดเลย อ่า ถามว่าอยากได้บุญเหรอ ไม่ ไม่รู้
ค่ะ
ไม่ทำไปเฉยๆ
ค่ะ
มีเหตุ ให้เห็นนะ ก็ทำแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมต้องทำ ไม่รู้เหมือนกันแค่อยากทำ
ค่ะ
ก็ทำ
ค่ะ
อยากให้กับอยากเอาความรู้สึกมันตรงกันข้ามอยู่แล้วนะ ไม่ ไม่มีเพื่อ แล้วให้แล้วก็จบไป
ค่ะ
เห็นอะไร เห็นว่าท่านก็มีเป็นผู้มีประโยชน์คนนึง
ค่ะ
อ่ะ ท่านจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของท่านแล้ว อ่ะ